เอามดแดงก่อนเด้อจ้า ไปใส่ต้มปลาค่อ นี่ดิ โอ้ย เต็มมัดหนึ่งมดแดงพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หลายแท้ๆ ฮังเดียวก็พอ เอาอีกสองฮังอะพ่อใหญ่ เอาไข่ผากมัน โอ้ย มันหลายแท้ พุ้นน่ะ โอ้ ไปต้มปลาค่อใหญ่ ได้มาจากท่งนาจ้า พุ้นน่ะ โอ้ย มีแต่ไข่ผาก มีแต่แม่เป้งมันอีก โอ้ย ต้มปลาค่อเด้บัดนี้ ใส่ข่าอ่อนพร้อม พอ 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 ไปเลยได้พ่อใหญ่เอ้ย ดังฟืนก่อนเด้อจ้า ดังไฟก่อน สิต้มปลาค่อใหญ่ให้พ่อใหญ่กิน ใส่มดแดง ใส่แม่เป้ง มดแดงส้ม โอ้ย ไปเลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนา พัดได้เห็นปลาค่อเต้นบืนขึ้น บืนลงเหมือง ดังไฟก่อนจ้า อันนี้สิไปคั่วปลาซะก่อน ค้างหม้อไว้แหละ ค้างหม้อก่อนเด้อจ้า สิต้มปลาค่อ เด้อ แม่พรสิเฮ็ดปลาค่อใหญ่ก่อนจ้า ล้างซะก่อน แม่พรล้างซะก่อน จั่งสิคั่วเด้อจ้า ล้างน้ำเกลือ เด้อค่ะ แม่พรคั่วก่อนเด้อบาดนี้ ได้จ้ะ แม่พรก็สิเฮ็ดเครื่องต้มยำซะก่อนจ้าบัดนี้ อันนี้ก็มะเขือเทศ แม่พรเฮ็ดเครื่องต้มยำก่อนเด้อจ้า เขือเทศ อันนี้ข่าอ่อนจ้า อันนี้ตะไคร้จ้ะ นี่ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูด นี่คือเครื่องต้มยำนะจ้า อันนี้ก็ผักขึ้นฉ่าย ผักตั้งฉ่ายเด้อจ้านี่ นี่ผักตั้งฉ่าย คือเครื่องต้มยำ แม่พรสิไปต้มก่อนเด้อจ้า บัดนี้ แซ่บ เอาเด้อบัดนี้ ต้มใส่มดแดงเด้อจ้า แม่เป้งแน่ แม่สมแน่ ต้มใส่ข่าอ่อน ต้มใส่ไข่มดแดงจ้า ปลาค่อแม่ไข่เด้อจ้า ไข่ปลาค่อเด้อจ้า โอ้ย สมาแซ่บแท้ มาเด้อจ้า กินข้าวแล้วเด้อจ้า ต้มปลาค่อ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเฮากินจังซี่ละ นี่กะแจ่วบักพริกหัวโล้นนี่ล่ะ ใส่บักเขือจักหน่อย ผักชีโรยหน้าจ้า ซดเบิ่งก่อนเด้อ สมาแซ่บแท้ เด้อพ่อใหญ่เด้อ ชิมเบิ่งไข่ปลาก่อนเด้อ คลิปนี้มีแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า อันตากล้องอีฉันก็อยากกินข้าวคือกัน เห็นกินอ้างจ้า ขอบคุณค่ะ